สวัสดีครับ อาจารย์โด่งพาชมสมุทรปราการโมเดล Channel นะครับ วันนี้นัดสำคัญที่ท่านสสอัครวัฒน์ อัศวเหม ได้มาร่วมประชุมกับทีมนักวิจัยสมุทรปราการโมเดลจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวธรรมศาสตร์และสถาบันอาหารไปฟังกันเลย
สามารถที่จะต่อยอดแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดินไปได้เนี่ยผมก็ดีใจนะอย่างน้อยเป็นประโยชน์แล้วก็จะได้ตอบโจทย์รัฐบาลได้ว่า ในอนาคต อยากจะมีจังหวัดโมเดลอย่างอย่างพวกกรรมาธิการที่เราทำไว้เนี่ยเป็นต้นแบบไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของจังหวัดที่เป็นเกษตรกรนะครับเกษตรกรรม จังหวัดอุตสาหกรรมอย่างเรานะครับ ซึ่งถึงแม้ว่า เงินงบประมาณเนี่ยมันไม่เยอะนะครับแต่มันสามารถที่จะต่อยอด แล้วก็คนที่อยู่ในโครงการเราเนี่ย มีสถานภาพที่มัน มั่นคงนะครับแล้วก็เดินไปได้แล้วก็ถ้าสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าสามารถที่จะเพิ่ม สมาชิกที่สามารถจะอยู่บ้านในช่วงที่มัน ตกงานแล้วก็ไม่มีงานทำแล้วเขามีอาชีพได้ในกรณีที่อยู่บ้านได้ด้วยเนี่ยโอ้ก็จะเป็นประโยชน์ อย่างยิ่งนะครับในชุมชนเมืองอย่างจังหวัดบ้านเราฝากฝากด้วยนะผม ผม ผมก็คงจะต้อง ต้องขอบพระคุณอาจารย์ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่เสียสละแล้วก็เข้าร่วมโครงการกับทางกรรมาธิการเราด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้มันมาถึงงบประมาณลงมาแล้วยังไงก็ต้องผ่าน ผ่านตอบโจทย์พบทได้ในประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองถ้าคิดว่าสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดเราก็คงจะ ในสิบจังหวัดหรือสิบห้าจังหวัด เราก็คงจะ คือไม่น้อยหน้าจังหวัดอื่นเนี่ยฝากตรงนี้ไว้ไว้ด้วยกับอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณท่านอัครวัฒน์ อัศวเหมครับ ลุยกันต่อไปสมุทรปราการโมเดล พบกันครั้งหน้าครับ